พูดถึงเรื่องพระสมเด็จนะครับนะ มันก็อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละบุคคลอย่างที่ผมว่าจริงๆนะครับ ผมจะเอ่ยแบบนี้นะครับเนาะ พระสมเด็จเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายแม่พิมพ์นะครับ ผมถึงได้เน้นกับทุกท่านว่าอย่าไปดูที่ ทรงพิมพ์ก่อนนะครับ ให้ดูที่เนื้อมาเป็นหลักนะครับนะ ว่าเนื้อเนี่ย มันใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไหมมันหนึกนุ่มไหมมันเป็นธรรมชาติไหม มันดูนวลตาไหม มันละเอียดไหม อะไรแบบเนี้ยนะครับนะ ก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะครับ อีกเยอะเลยแหละนะครับนะในประเทศไทยคนไทยเนี่ยนะครับ ที่บรรพบุรุษหลวงปู่เราได้ทำไว้ให้เนี่ยนะครับนะ ยังมองกันไม่ออกนะครับ จริงๆนะครับนะผมดูผมดูจาก อะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับยังมองกันไม่ออกนะครับนะยังเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็บอกกันตรงนี้ไว้เลยนะครับเนาะส่วนมากก็ จะรู้แบบงูงูปลาปลากันมานะครับนะ รู้แบบ ไอ้คนที่ไม่รู้ได้พูดต่อๆกันไว้อะนะครับหรือไอ้พวก ปลอมพระ เคยได้พูดไว้ว่างูนอย่างนี้อะไรก็อุปโลกอุตริว่ากันไปนะครับนะ แต่ที่ของผมได้การันตีพระ ของผมไว้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นของปู่นะครับนะเป็นของมรดกจริงๆนะครับ เพราะว่าผมมีองค์ครูอยู่กับผมนะครับเนาะผมถึงได้ดูออกนะครับ ถึงได้รู้ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่นะครับนะพระปัจจุบันเนี่ยกับพระใหม่เนี่ยนะครับ ที่ผมมาให้ท่านดูนี่เป็นพระเก่านะครับนะเป็นพระจากปู่นะครับมรดกตกทอดของปู่ นะครับนะ ผมจะซูมให้ดูการเป็นธรรมชาติเขานะครับเนาะ เนี่ยก็จะแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหมเม็ดแดง รอยหนอนชัยอะไรเจาะยังไงนะครับนะท่านดูเอา ตรงหน้าอกนะเห็นไหมครับแผลใหญ่ๆตรงแขนน่ะ เนี่ยผมจะชี้ให้ดูก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับนะอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยจุดเล็กจุดใหญ่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยตามฐานตาม อะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ก็เป็นเนื้อมวลสารของท่านเนี่ย หนอนชัยอะไรเจาะจนกระทั่งเห็นมวลสารเห็นไหมครับขาวๆเนี่ย เขาจะมีไขนวลเทาเนี่ยเล็กตุ่มจุดใหญ่ๆเล็กๆอะไรเนี่ยใช่หมดนะครับเนี่ยให้สังเกตดู อย่างเม็ดแดงเราก็จะเห็นอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแดงนะครับนะเนี่ยทรงพิมพ์ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับมีหลายทรงพิมพ์นะครับอย่าไปดูที่ทรงพิมพ์ดูเนื้อก่อน นะครับน่าเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เขาจะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย นะครับ ก็ยังมีอีกเยอะผมต้องบอกว่ายังมีอีกเยอะเลยนะครับคนไทยเนี่ยนะครับนะที่ยังมองไม่ออกว่าของเก่าของใหม่มันเป็นอย่างไรนะครับผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับนะ ผมต้องเอ่ยได้ว่า มันอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละบุคคลนะครับนะว่าใครจะมีบุญบารมี ดูออกหรือเป็นเจ้าของนะครับเห็นไหมเนี่ย ดูรอยที่ เป็นไปตามแต่ละองค์นะครับบางองค์ก็ปาดไปทางข้างมั่ง บางองค์ก็ ปาดไปทางนี้มั่งนะครับคือท่านรีด หรือท่านกดไปหาพิมพ์นั่นแหละใช้ไม้กระบอก นะครับนะเนี่ยกดไปอย่างเงี้ยถ้าอย่างข้างเนี่ยแกแกก็อาจจะกดไปแบบเนี้ยถูกไหมครับรีดไปรีดไป ให้จินตนาการตรงนี้เลยนะครับนะมันมันไม่ยากหรอกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้ก้อนไหนที่มันไม่มันไม่ละเอียดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบรอยปูตายไปอย่างเงี้ยถูกไหมครับเขาถึงบอกรอยปูตายเนี่ยแกก็แล้วแต่แกจะบดรีดไปไหนเห็นรอยไหม เห็นรอยสับสนไปมาเยอะแยะเลยนะครับนะ ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเนาะผมสรุปแบบนี้แหละ อ่าผมผมไม่อยากเอ่ยอะไรมากมายนะครับนะ อันนี้ไม่ให้ทุกคนมาเชื่อผมหรอกแล้วแต่ใครนะครับแล้วแต่บุญวาสนาบารมีใครนะครับนะผมก็ พูดไว้อย่างนี้เลยนะครับเนาะแต่ของผมเนี่ย ทรงพิมพ์แบบนี้นะครับที่คุณปู่เก็บไว้ให้ ตกมรดกตกทอดมาถึงพ่อถึงผมนะครับนะหลายชั่วอายุคนละ ว่างี้ดีกว่านะครับเนาะ ผมก็บอกท่านได้แต่เพียงเท่านี้ นะครับท่านใดจะ เดินแนวตามแนวทางผมก็ แล้วแต่นะครับไม่เดินตามแนวทางผมก็แล้วแต่นะครับนะ อันนี้ไม่ได้บังคับเรื่องอะไรกันนะครับเนาะต่างคนต่างจิตใจนะครับนะว่าใครจะตาถึง นะครับ ถ้าท่านใดเดินตามแนวทางผมท่านนั้นก็จะได้พระแท้ เอาแบบนี้นะครับนะ ผมเห็นไว้แล้วแหละนะผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายนะครับอยู่ในใจผมนี่แหละนะครับนะ ผมก็ตามเก็บทุกองค์นะครับที่เป็นแบบนี้นะครับนะ ก็ พูดได้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ อ่าอย่างอื่นก็ อ่าเอาอย่างคนทุกวันเนี้ยนะครับผมบอกตรงเลยนะครับยิ่งเด็กสมัยใหม่เอางี้เลยนะครับนะ ไม่รู้จักศีล ไม่รู้จักธรรมไม่รู้จักพุทธศาสนา ไม่รู้จักผิดจักชอบนะครับนะ พระทำไมท่านถึงขลังนะครับ แต่ละเกจิแต่ละหลวงปู่ทุกองค์เลยนะครับ เพราะว่าเขารักษาศีลนะครับนะการเป็นพระเนี่ย ท่านใด เคยบวชเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะก็ย่อมรู้ดีว่าพระนะถือถือศีลกี่ข้อ นะครับนะสองร้อยห้าสิบข้อนะครับเณร ถือศีลสิบข้อนะครับฆราวาสอย่างเราเนี่ยห้าข้อ แล้วทุกวันเนี่ยข้อเดียวยังเอาไม่ได้เลยนะครับถูกไหมครับ เอาง่ายๆแบบนี้แต่ผู้ พูดอยู่เนี่ย ปฏิบัติอยู่นะครับนะปฏิบัติมาตลอดนะครับศีลห้าข้อนะครับนะพระก็เคยบวชมา เณรก็เคยบวชมานะครับนะ ศาสนาพระพุทธศาสนาเนี่ยมันซึมซับเข้าในหัวใจผมพอพออ่าประมาณเอางี้นะครับเนาะ ผมเอ่ยอย่างนี้ดีกว่านะครับนะ ผมไม่ลืมหรอกนะครับยังไงก็แล้วแต่ แต่ทุกท่านนะปฏิบัติเอาให้ได้นะครับนะห้าข้อไม่ต้องเอาให้คนห้าข้อหรอกนะครับเอาสักข้อเดียวก็ได้นะครับนะไปเลือกเอาศีลห้านะครับนะ ประมาณนี้นะครับเนาะผมไม่ขอพูดยาวนะครับ ขอบคุณครับ